ส่วนจุดที่เราไปล้อมรั้วลวดหนามแล้วไปติดตั้งธงชาติแล้วมันมีคลิปฝ่ายเขมรทำเข้ามาว่าเขารื้อรั้วลวดหนามแล้วแล้วก็ไปปลดธงชาติไทยแล้วท่านครับทหารเนี่ยการจะปลดธงชาติลงเนี่ยทหารถือว่าเสียศักดิ์ศรีมากผมเชื่อว่าไม่มีทางครับถ้าขืนทหารเขมรลองเข้ามาล้ำแนวเขตรั้วลวดหนามเข้ามาเพื่อที่จะปลดธงชาติลงเนี่ยผมเชื่อว่าเกิดการปะทะกันแล้วครับเกิดการปะทะกันแน่นอนครับผมคิดว่ามันเอาเสาตั้งแล้วก็หาซื้อธงชาติไทยหรือแม่นเย็บเองก็ไม่รู้นะครับทำท่าปลดเพื่อไปปลุกกระแสในชาติมันเพราะตอนนี้ในเขมรเนี่ยมันก็ด่ากันด่าฮุนเซนนะครับว่าสูญเสียอธิปไตยทำให้ไทยมาล้อมรั้วแล้วปักธงชาติมันก็เลยแก้เกมโดยไปตั้งเสาธงชาตินะครับบริเวณแนวป่าหน่อยแล้วก็บอกว่าปลดแล้วนะไปหลอกและเขาเป็นสื่อทางเดียวสื่ออยู่ในอำนาจของฮุนเซนทั้งนั้นมันจะทำโกหกอะไรมาประชาชนก็หลงเชื่อส่วนที่บอกทหารว่าทหารเขมรดึงรั้วลวดหนามของทหารไทยไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันคงจะลงทุนซื้อลวดหนามมาสัก2 ขดนะครับแล้วก็ไปลากโชว์เพื่อปลุกกระแสคนในชาติไม่ให้เขาด่าฮุนเซนมากรั้วที่ทางกองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่1ล้อมไปเนี่ยผมเชื่อว่าทหารเขมรไม่กล้ามาลื้อครับเพราะทหารไทยเฝ้าระวังอยู่นะครับลื้อก็ต้องยิงกันนะครับลื้อก็ต้องยิงกันครับแต่ว่ามันโดนด่ามากนะมันโดนด่าเลยปลุกกระแสคนในชาติทำไปซื้อลวดหนามมาสัก2 ขดแล้วทำเป็นลากลวดหนามแล้วก็บอกว่าลื้อว่าที่ทหารไทยล้อมนี่ทหารเขมรลื้อหมดแล้วส่วนไอ้ที่ไปสร้างคอนเทนต์กัมพูชาไปสร้างคอนเทนต์ว่าตัดรั้วลวดหนามไทยไปขาย <laughs> ทหารยังไม่กล้ามาลื้อเลยชาวบ้านมาลื้อเนี่ยถ้าระดับชาวบ้านมาลื้อไม่ใช่ทหารเขมรมาลื้อเนี่ยอย่างน้อยก็โดนหนังสติ๊กหัวล้างข้างแตกนะครับต้องมีหนังสติ๊กหัวน็อตนะครับเตรียมเขาไว้เลยนะครับเกิดชาวบ้านเข้ามาก็หนังสติ๊กครับจะไปใช้ไอ้ข้าวหลามลูกยางก็ไม่ได้เสียงมันดังหนังสติ๊กครับแต่ว่าผมขออนุญาตแนะนำอีกแล้วนะครับมันมีเครื่องที่เขาขายช็อตปลาน่ะใช้แบตเตอรี่ 6 โวลต์ฮะแล้วมีตัวหม้อแปลงเป็นไฟ220ผมว่ารั้วลวดหนาม1เส้นเนี่ยนะครับตัดวงจรทำวงจรเลยนะครับฝังแบตเตอรี่ไปแล้วก็เชื่อมสายไฟไปนะครับเป็นไฟ220เลยครับใครมาจับมันจะได้โดดโหยงเลยนะครับช็อตเลยครับติดเครื่องช็อตฝังเครื่องช็อตไปครับฝังเครื่องช็อตไปแบตเตอรี่มันไม่เสื่อมง่ายๆครับปล่อยสายไฟไปเลยครับผมเองไม่เคยทำนะครับผมเองไม่เคยทำนะครับแต่ผมว่าติดเครื่องช็อตไปเลยนะครับแม่นเดินสะเบอะสะบะมาจับก็จะได้โดนกระแสไฟตอดนะฮะยิ่งฝนตกแล้วดีเลยนะฮะไอ้ที่การจะล้อมรั้วระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันต้องตกลงกันทั้งสองประเทศก่อนนะครับว่าแนวเขตตรงไหนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับที่ทหารทำทุกวันนี้ทหารยึดถือข้อตกลงในการเจรจาหยุดปะทะกันเที่ยงคืนวันที่28ที่ผ่านมา ว่าใครยึดพื้นที่ตรงไหนก็ให้ตรึงพื้นที่ตรงนั้นเข้าไว้ทหารก็ถือโอกาสนี้ล้อมรั้วอันนี้ทหารทำดีมากนะครับแต่ว่าบางจุดเราไปยึดได้แค่นั้นไงเราปล่อยให้กัมพูชามันยึดพื้นที่ไทยเรามาตั้งนมนานแล้วไงมันยังยึดไปไม่ถึงมันเลยล้อมไปไม่ถึงหลักเขตแล้วก็ในเขตกองทัพภาคที่1เนี่ยมันไม่ได้มีการปะทะกันด้วยไงยังไม่ได้มีการปะทะกันนะครับพอผู้บังคับบัญชาสั่งล้อมก็ล้อมแค่พื้นที่ครอบครองตัวเองอยู่มันก็ไปเสียพื้นที่ให้กัมพูชาตรงนี้ต้องแก้ไขนะครับไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันนะครับทางทหารไปล้อมเนี่ยมันยังไม่ถึงแนวเขตเลยนะครับแต่ถ้าเขมรมันเคลมว่าทหารไทยล้อมรั้วไปแล้วแสดงว่าเขตประเทศไทยแค่นั้นแนวเขตมันยังไปไม่ถึงเลยครับถ้าล้อมผมว่ามันจะต้องล้อมไปให้ถึงแนวเขตหลักปักหมุดที่เจรจากันในอดีตที่ผ่านมานะครับว่าตกลงกันว่าแนวเขตประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันแค่นี้ตรงจุดนี้สำคัญนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะครับเขมรมันขี้โกงอยู่ด้วยเดี๋ยวมันก็จะไปเคลมว่าอ้าวไอ้ตรงบ้านหนองจานเนี่ยที่ทางกองทัพภาคที่1ไปล้อมเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงหลักปักหมุดเลยนะครับทหารฝ่ายเขมรพาผู้ช่วยทูตทหารไปดูยังไปเจอแนวเขตประเทศไทยอยู่ในพื้นที่ที่เรายังล้อมไปไม่ถึงเลยก็ต้องล้อมครับถ้าคิดจะล้อมมันก็ต้องล้อมไปถึงแนวเขตที่ปักปันหลักเขตเรียบร้อยแล้วจะยิงก็ยิงกันครับเราก็ลากลวดหนามไปล้อมครับมันก็อาจจะเปิดฉากยิงใส่เราตอนนี้ก็จะได้ยกสองนะจะได้ยกสองนะครับ